สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ <laughs> มาแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีหนึ่งอย่างค่ะ อันนี้ก็คือ GGU PACKAGE นะคะ ซึ่งเราแกะไปแล้วกล่องหนึ่งใช่ไหมคะ กล่องแรกที่เราแกะไปคือได้น้องนิกกี้ คือกล่องนั้นน่ะมาปัง pre เองจาก Weverse แต่กล่องเนี้ยคือไป pre ร้านมา แล้วก็ส่งกลับมาทาง เรือค่ะ คือ รอประมาณหลังจากรอบ pre ประมาณ1เดือนเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูกันดีกว่าค่ะว่ารอบนี้จะได้ใคร จะได้เจ๊กหรือเปล่า จะได้จองวอนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะมา เดี๋ยวเหมือนเดิมค่ะ เคาะยัน แต่คือเราได้เจ๊กมาแล้วอ่ะ คือเราหาแลกนิกกี้เป็นเจ๊กอะยากมาก ก็เลยไปหาซื้อเจ๊กแบบพร้อมส่งมา <laughs> ก็คือมีเจ๊กแล้ว ก็เดี๋ยวมาลุ้นแล้วกันว่าอันนี้จะเป็นจองวอนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเจ๊ก ขอยันก่อนนะคะ โอเคค่ะ ไม่รอช้าเรามาแกะกันเลยดีกว่า โอ้โห อันนี้คือสั่งจากร้านใน Twitter เหมือนเดิมนะคะ ก็ราคาก็เจ็บอยู่เหมือนกัน แพงกว่ากดเองอีก กดเองรู้สึกว่าจะถูกกว่าแล้วก็ไวกว่า ต่อไปก็คงจะกดเองเรื่อยๆ เริ่มชำนาญแล้วค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ นี่ค่ะนี้ทางร้านแพ็คมานะคะ ก็จะมีของแถมรอบพีมาด้วย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า ค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นมากเพราะว่าเรามีการ์ดเจ๊กแล้ว เราแค่จะมาลุ้นว่าเราจะได้ไข่กันนะคะ ถ้าให้เดานะคะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่แกะอัลบั้มไป คนที่รักที่สุดคือน้องซอนอูค่ะ กับนิกกี้ แต่นิกกี้ไปแล้ว หรือว่าน้องซอนอูจะรักเรารอบคำ ตอนแรกก็บนไว้นะว่าทำไมเจ๊กให้เจ๊กมา แต่กล่องแรกเจ๊กไม่มาแล้วไปดิวแล้วอะไปหาซื้อพร้อมส่งมาแล้วอะเจ๊กจะน้อยใจไหมเนี่ย แต่การ์ดอัลบั้มน้องเจ๊กมาหมดเลยนะคะ <laughs> มาเกือบทุกบั้มเลยอะวันนี้วันที่ 19 ตอน 4 ทุ่มนะคะ ก็จะมี MV น้อง Fever ออกมาน้องไข่ของเรานั่นเอง ตอนนี้ใครดูคลิปอยู่ก็สามารถไปดู MV Fever ได้แล้วนะคะ เพราะมากค่ะ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ที่เราแกะไปเป็นของแถมนะคะ ของแถมรอบพีนะคะ เราสั่งรอบพีเหมือนกันแต่ว่าเราไปพีกับร้านไม่ได้กดเอง นี่ค่ะ เรามาแกะกันเลยจำได้ว่าถ้าเปิดออกมาเลยคือเห็นการ์ดเลยอะก็คือของมันก็จะเหมือนเดิม ไอของที่แกะมากล่องแรกอะ มาบางหาไปหมดแล้ว คือขายหมดแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือตอนนี้คือไม่มีอะไรอยู่ที่ตัวเลย ไอกล่องนี้แหละค่ะที่จะเก็บทุกอย่าง เพราะของมันน่ารักมากอยากใช้แล้ว โอเค มาค่ะ เอาปอกออกเอ้ย <laughs> ต้องเอาการ์ดออกก่อนปะ อันนี้ก็เป็นสมุดเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ด อันนี้การ์ดยังไม่มา โอ้ย มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สมุดโน้ตนะคะ โอเค ยังไม่มาค่ะ การ์ดยังไม่มา อันนี้ก็จะเป็น according นะคะ คืออันนี้น่าจะเก็บหมดเลย เพราะว่ามันน่ารักมาก โอเค อันนี้คือได้เห็นการ์ดแน่ ปิดไปก่อนนะคะ ยังไม่เห็นใครนะคะว่าเป็นใคร โอเค ก็จะเป็นการ์ดเหมือนเดิมนะคะ แกะไปแล้วรอบนึงเนาะ แกะดูอีกรอบนึงก็ได้ นี่ก็จะเป็น อันนี้คือตอนแรกว่าจะเก็บ7 คือเก็บหมดเลยทุกใบนะคะ แต่บางทีอาจจะเอาไป น่าจะขายบ้าง เดี๋ยวดูก่อนอีกที แล้วก็มีโพลารอยด์ ถ้าใครอยากดูละเอียดละเอียด ไปดูคลิปที่แล้วได้นะคะ นี่ค่ะ โพลารอยด์นะคะ นี่ปาน่าจะเก็บหมดทุกอัน สติกเกอร์ นี่ค่ะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีของแยกแต่ละเมมนะคะ ไปดูละเอียดละเอียดได้ <laughs> ที่คลิปที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ สติกเกอร์แยกของแต่ละเมมเลย อันนี้เดี๋ยวจะไปแต่งเฟรมการ์ด แล้วก็มีนี่นะคะ เป็น มีแต่คนบอกว่า masking tape นี่คือดีมาก เดี๋ยวยังไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเราเอามาขายหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะเอามาใช้อีกทีนึง โอเค แล้วก็ Memo Pad เดี๋ยวเรามาลุ้นดีกว่าค่ะว่า random ของเราจะเป็นใคร ตื่นเต้นมาก เจ๊กจะมา เจ๊ก จงวอน ใครสักคนไม่รู้ว่ามันกลับหัวกลับหางหรือเปล่านะคะ ใคร <laughs> กลับหัว ฮีซึง โอ้โห จะบอกว่าฮีซึง นิกกี้ แล้วก็เจ มาไทยบ่อยมาก ได้พี่ฮีซึงค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย น้องเจคไม่มาเลยดีนะที่เราไปหาซื้อแบบพร้อมส่งมาแล้วอะ โอเคค่ะ ก็คือกูกูก็หมดแล้วนะคะ นี่ก็คือกล่องสุดท้ายแล้ว ก็ได้น้องฮีซึงมานะคะ เดี๋ยว ก็หมดแล้วเนาะ เดี๋ยว โอ้โห สีเดียวกันเลยค่ะ สีเสื้อ ใส่มารับฮีซึง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาแกะอัลบั้มให้ดูอีกทีนะคะ น่าจะมาอัลบั้มรอบ อีเวนต์ Fever เราจะมาลุ้นกันว่าจะได้การ์ดสุ่มใคร เพราะว่ามันมีสุ่มแจกการ์ดมาด้วย 6 ใบ เอ้ย สุ่มแจกการ์ด member มา 3 ใบ แล้วก็ได้การ์ด unit มา 3 ใบ ก็รวมเป็น 6 ใบ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ใคร โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย